คราวนี้นะคะคุณต๊อบพาไปหาของขวัญแบบไทยๆใจกลางกรุงเทพมหานครติดตามได้กับต๊อบไลฟ์เลียวค่ะ
ทราบว่าปีนี้เขามีงานมหกรรมของขวัญครับ Gift to Give ครับ โอ้โห ถูกใจได้บุญนะ เขาจัดงานไปแถลงกันไปเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ผมทราบก็เลยลงพื้นที่มาดู ทราบข่าวว่ามีสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์โอท็อปจากหลากหลายจังหวัดมาร่วมกันตั้งบูธกว่า 30 บูธครับ ที่สำคัญคือเขาเปิดรับบริจาค ก็คือสามารถบริจาคเงินสิ่งของเป็นของขวัญส่งท้ายปีใหม่ให้แก่กลุ่มคนที่ไร้พึ่งพิง ผู้ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนสตรีและผู้สูงอายุครับ ผมเจอผู้บริหาร MBK Center แล้วนะครับ หลงอยู่แถวนี้นี่เองหลังจากได้แถลงข่าวไปเมื่อวานนี้พี่เกษมสุขครับ อยากให้พาดูด้านหลังหน่อยเนื่องจากข้างหลังเนี่ยโอ้โหดูผู้คนสิครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับ
ลองหันไปดูผู้คนดูนะฮะโอ้โหเนี่ย
ครับก็มีมากขึ้นครับในปีนี้เรามีทั้งหมด 30 บูธนะครับก็มาจากทุกๆจังหวัดทั่วประเทศ นะครับ
ของขวัญ
นะฮะอย่างเช่นตรงนี้เลยเป็นศูนย์รับบริจาค
ที่อยากจะบริจาค อ๋ออยู่นี่อยู่นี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 ่
นะครับนะฮะของทางกระทรวงพมนะครับก็จะเห็นว่าศูนย์รับบริจาคเนี่ยก็ยังมีความต้องการในการสนับสนุนเนี่ยในปัจจัยหลายๆอย่างหรือว่า บางท่านที่สะดวกที่จะบริจาคเป็นเงินสดก็ได้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะดูแลที่จะรับบริจาคนะครับแล้วก็อันนี้มั่นใจได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือสิ่งของที่บริจาคไปเนี่ยก็จะถึงมือให้กับ เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยแน่นอนนะครับ
ส่วนรับบริจาคสิ่งของนี้ก็บริจาคได้ที่นี่โดยตรงเลยหรือว่าที่กระทรวงของพม.ก็ได้นะคะ ส่วนเงินสดนี่เรารับบริจาคตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะมีใบเสร็จรับเงินให้สามารถไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
โอ้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาเหลือนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันพุธพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ
อีก 2 วันนะคะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเข้ามาร่วมที่บูธนี้ตั้งอยู่ที่ลานอเวนิวโซน A ศูนย์การค้า MBK Center นะครับ มากันเยอะๆนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความสุขกับการเป็นผู้ให้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับผมเอาละโอ้โหพี่เสมสุขพามาถูกบูธจริงๆเลยบูธนี้เนี่ยถือว่าเป็นสายตรงเลยนะฮะสายตรงส่งไปยังนะฮะสงขลานครพนมศรีสะเกษยะลา
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็เด็กบ้านปากเกร็ดบ้านราชวิถี
ครับครับ
เด็กอ่อนพญาไทนะครับ
ครับ
คือเขามารวมกันอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณพี่นี่ซื้อเหรอครับเนี่ยหรือว่าเลือกยังไม่จบครับ
ไม่ค่ะเป็น
<laughs> อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคืออันนี้เป็นคนขาย
คนขายค่ะ เป็นคนขายกำลังให้ลูกค้า
ผมดูไม่ออกแล้วฮะใครขายใครซื้อ สวัสดีครับ มาจากที่ไหนครับ
ของกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ
อ๋ออยู่ที่
ตัวของตุ๊กตาเองอยู่บางแคค่ะ ก็มากับคุณแม่ 80 กว่าเดินเล่นแล้วค่ะ
80 กว่ายังเดินเล่นได้อยู่
88 ค่ะ เพราะว่า
88 แล้ว
ท่านเป็นคนเรื่องสมุนไพรไทย เพราะว่า ท่านเป็นเรียนเภสัชแผนโบราณมาตั้งแต่ 50 ปีที่แล้ว
ผมมาอยู่หน้าบูธเนี่ยก็ได้กลิ่นแล้วอ่ะไม่ต้องแบบดมกันแบบจมูกติดยาดมเลยฮะแล้วดูไอเดียผมชอบฮะพี่เกษมสุขดูสิฮะ
ครับครับ
เอาจะเอาหมูเอาหมีเอากระต่ายเอาแมวเอาพยาบาลโอ้โห
อย่างนี้นี่ดีนะครับพอตัวสารที่อยู่ข้างในเนี่ยที่เป็นสมุนไพรเนี่ยนะฮะพอมันสมมุติมันหมดอายุเราก็ยังใช้ขวดเดิมได้
ยังไงฮะ อ๋อเปลี่ยนง่าย
เราเปลี่ยนแต่สารข้างใน
อยากจะเชิญชวนทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้เพื่อสร้างความสุขให้แก่พวกเขาเหล่านี้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เกษมสุขด้วยนะครับแล้วก็ลาจากกันเพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้ตัดกลับไปยังสถานีครับ
ครับ ครับ